สวัสดีค่ะทุกคนทักทายจากเมที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ทำธุระเสร็จแล้วแล้วก็ตอนนี้ที่นอร์เวย์ก็ประมาณเกือบสี่โมงเย็นแล้วค่ะพอกลับถึงบ้านก็ทำกับข้าวกินเลยวันนี้เมย์ทำ เห็นกันไหม ผัดกะเพราหมูสับค่ะทุกคนคืออยากกินมากๆเลยนะคือเผ็ดนะคะเมย์ใส่พริกเยอะเลยเพราะว่าเป็นคนชอบกินเผ็ดแล้วก็ กับข้าวสวยค่ะทุกคน กินง่ายๆเนาะวันนี้เป็นคลิปที่แบบกินไปด้วยคุยไปด้วยนะคะทุกคนก็เพื่อนๆก็จะได้เห็นเนาะกินง่ายๆค่ะวันนี้คือแดดดีมากๆเลยนะคะทุกคนเมย์ก็ทำธุระเสร็จแล้วนะคะ เวลามีแดดเนี่ย ก็มีอะไรทำหลายๆอย่างค่ะทุกคนไม่ใช่ว่าจะอยู่เฉยๆนะคะ วันนี้กินไปด้วยคุยไปด้วยนะคือสับสนมากเลยว่าเราจะต้องมองกล้องฝั่งนี้หรือมาฝั่งนี้นะคะสรุปคือมันต้องมองฝั่งนี้นะเมย์ก็แบบ เผลอไปมองฝั่งนี้ตลอดเลยคือเราต้องมองฝั่งนี้นะคะวันนี้เพื่อนๆได้อะไรกินกันมั่งคะ มาแชร์กันหน่อยนะถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วกำลัง ไอ เอฟ หรือว่าไดเอทอยู่ก็ขอโทษด้วยนะคะทุกคน ใครบอกว่า อยู่เมืองนอก ไม่ได้กินอาหารไทยไม่จริงนะคะ ทำกินเองค่ะถึงได้กินไปร้านไทยก็ได้กินนะคะเดี๋ยวนี้คือมันแบบสะดวกสบายทุกอย่างค่ะทุกคนอาหารไทยมี ทั่วทุกทิศเลยนะคะ แดดดีมากๆค่ะทุกคน กินไปด้วยคุยไปด้วยนะ ไม่ได้ทำกับข้าวเก่งอะไรนะคะทุกคนก็ กะเพราเนาะมันง่ายทุกคนแบบทำง่ายๆจะเห็นว่าตรงนี้คือขอบตาดำหน่อยค่ะทุกคนคือมาสคาร่าเยิ้มค่ะทุกคนกลับถึงบ้านมาเมย์อะยังไม่ได้ล้างหน้าเลยนะ คือพอเวลาไปออกแดดใช่ไหม อายไลเนอร์กับมาสคาร่าเลยคือเยิ้มค่ะแดดมันร้อนนะคะคิดว่ายี่ห้อเนี้ยน่าจะใช้ไม่ดีแล้วถ้ามันจะเยิ้มขนาดนี้นะคะ ค่อยล้างนะกินข้าวก่อน แดดดีก็มีชัยไปครึ่งหนึ่งค่ะทุกคนพรุ่งนี้ถ้ามีแดดแรงแบบนี้อีกทีนะเมย์ว่าจะลองขับเลาะขึ้นป่าดูนะคะไปดูว่า หิมะมันละลายถึงไหนแล้วจำเมื่อสองวันที่แล้วได้ไหมที่เมย์ไปดูอะนั่นหิมะมันก็คือทางขึ้น มันยังมีหิมะอยู่แล้วแดดมันดีสองวันอย่างเงี้ยทุกคนเมย์คิดว่ามันน่าจะละลายแล้วค่ะ อืม อร่อย อร่อยเลยอะ อืม ทำอะไรกินกันคะทุกคน กินง่ายอยู่ง่ายนะคะเมย์ เป็นคนที่แบบ ไม่เรื่องมากค่ะทุกคน กินได้ก็เกือบทุกอย่างนะคะ บางอย่างที่ไม่กินเมย์ก็ไม่กินเลยนะคะ อย่างทุเรียนเงี้ย เมย์ไม่กินทุเรียนนะคะทุกคน ไม่กินเลย ใครชอบทุเรียนก็ แล้วแต่คนชอบนะคะ ส่วนตัวเมย์ก็คือไม่กินเลยนะคะ เมย์เมย์เมย์ไม่ค่อยชอบนะคะ แต่ถามว่า ปลาร้าชอบไหมโอ้ ปลาร้าชอบมากๆเลยนะคะ ทุกคนเวลาเมย์กลับไปเมืองไทย เมย์จะชอบกินอะไรเขาเรียกว่า มันเป็นปลาร้าปลานิลหรอที่เขาทำเป็นตัวแล้วก็มาทอดทอดขายอะค่ะทุกคนโอ้โห อย่างนั้นอะปลาอย่างนั้นนะเมย์ว่าอร่อยมากเลยนะคะปลาร้าปลานิลเวลามาทอดกินกับข้าวเหนียวเมย์ว่ามันอร่อย อือหือ อืม นี่ค่ะทุกคน ไม่ใช่ใบกะเพรานะคะ เป็นใบของที่เนี่ย เมย์ว่ากลิ่นมันคล้ายๆกะเพรานะก็เอามาทดแทนกันได้ อืม อร่อยค่ะ อืม ชอบว่าเห็นชัดๆ อืมกะเพราของเมย์ค่ะทุกคน อร่อยมาก อืม อืม ถ้าใครเห็นคลิปนี้ตอนดึกๆก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน <laughs> เพราะว่าเมืองไทยกับนอร์เวย์เวลามันต่างกันนะทุกคน อืม ดู เน้นๆเลยค่ะทุกคนดู อืมกลิ่นหอมอ่ะให้เพื่อนๆดูชัด อืม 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 อร่อยค่ะ ไม่รู้จะกี่นาทีนะคลิปเนี้ย อืม นี่ค่ะทุกคน เห็นไหม ต่อค่ะทุกคนตะกี้สามนาทีแหละ คลิปนี้ก็เอาแค่พอประมาณนะ อ่ะ คุยนิดนึงอีกสักสามนาทีนะทุกคน ก็คือตอนเนี้ยประเทศนอร์เวย์ก็คือเข้าช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ คือตอนเนี้ยดอกไม้ใบไม้อะไรเริ่มออกแล้วค่ะ เริ่มเห็นสีเขียวเยอะแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ กำลังเข้าช่วงหน้าร้อนด้วยนะคะ แล้วก็พระอาทิตย์ตอนนี้ก็คือแบบทำงานแบบว่ารุนแรงมากเลยนะคะ เกือบสี่ทุ่มครึ่งเลยนะ กว่าพระอาทิตย์จะตกค่ะทุกคน แล้วก็ เริ่มร้อนแล้วนะคะ เมื่อวานเนี้ยอากาศเท่าไหร่เองศูนย์องศานะคะ เมื่อคืนนอนยังรู้สึกว่าร้อนๆนะคะ เพราะว่ามันมันไม่ได้มืดสนิทเลยนะคะ เมย์ตื่นขึ้นมาประมาณตีสามอะตื่นมาเข้าห้องน้ำค่ะทุกคน ฟ้ามันไม่ได้มืดสนิทนะคะ มันจะมืดเหมือนประมาณหกโมงเย็นโพเพอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่ว่าไม่มีพระอาทิตย์แล้วนะคะ ยังไม่ได้มืดสนิทขนาดนั้นนะ ก็คือ พระอาทิตย์ก็ขึ้นเร็วนะคะ ก็คืออากาศแบบ ดีแล้วค่ะ แต่ก็อยากจะให้มันร้อนสักวันหนึ่งยี่สิบองศาหรือว่า สามสิบองศาอย่างนี้เหมือนเมืองไทยนะคะ อยากให้ร้อนแบบนั้นบ้างเลยค่ะ คือแบบอยากจะร้อนแบบนั้นเลยนะ อืมกินอะ เมย์อ่านคอมเมนต์ที่เพื่อนๆแบบคอมเมนต์มานะคะว่า เมืองไทยร้อนมากเลยใช่ไหมคะ บางคนบอกว่าโอ้ดีนะที่ยังไม่ตายอย่างงู้นอย่างนี้นะคือ เมย์ก็อยากจะให้นอร์เวย์อะร้อนแบบนั้นบ้างนะคะ อร่อยมาก ช่วงนี้นะคะก็ถ้าเป็นที่ประเทศนอร์เวย์ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงแบบ คนทำงานนะคะทำงานประจำก็จะแบบหาวันหยุดนะคะเพื่อเที่ยววันหยุดส่วนมากช่วงเนี้ยเด็กนักเรียนเพราะว่าโรงเรียนใกล้จะปิดเทอมแล้วใช่ไหมคะเด็กนักเรียนก็จะหางานพาร์ทไทม์ทำนะคะคนที่ทำประจำก็จะเอาวันหยุดเที่ยวในประเทศหรือว่าเที่ยวนอกประเทศแล้วแต่คนที่จะสะดวกนะคะก็มันเป็นช่วงหน้าร้อนค่ะทุกคนและเมย์อยากจะบอกว่าสำหรับใครที่ติดตามเมย์นะช่วงหน้าร้อนประเทศนอร์เวย์เนี่ยธรรมชาติสวยมากๆเลยนะคะถ้าใครติดตามเมย์มาตั้งแต่ปีที่แล้วเมย์ก็จะพาเข้าป่าไปเก็บเห็ดบางทีก็ ถ้าเมย์ไปขับรถเที่ยวแบบไปนอนกลางเต็นท์อะไรเงี้ยปีที่แล้วถ้าใครติดตามเพื่อนๆก็จะเห็นคือจะได้เห็นบรรยากาศธรรมชาติอะ ตลอดทางเพราะว่าเมย์ก็จะลงให้เพื่อนๆเห็นคือธรรมชาติมันดีมากๆเลยนะคะช่วงหน้าร้อนของประเทศนอร์เวย์นะ ที่ประเทศนอร์เวย์ทะเลหรือว่าหาดอะไรอย่างเงี้ยก็คือสวยนะคะสวยเหมือนเมืองไทยเลยแต่ว่า มันเสียอย่างเดียวค่ะคือน้ำอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าจะเย็นจะแบบร้อนเหมือนเมืองไทยนะคะมันก็ แอบเย็นนิดๆนะคะทุกคนมันก็แบบ ถ้าเราแช่นานๆอย่างเงี้ยมันก็หนาวเหมือนกันนะในช่วงหน้าร้อนเพราะน้ำมันเย็นค่ะทุกคนแต่ถามว่าสวยไหมสวยไม่แพ้ประเทศไทยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทะเลหรือว่า คนทะเลหรือว่าหาดอะที่ว่า มันมีเกาะอะไรพวกนี้ค่ะน้ำทะเลเนี่ยสวย ไม่แพ้ประเทศไทยเลยนะคะเพียงแต่ว่าประเทศไทยบ้านเราอ่ะมันสวยกว่าค่ะมันก็สวยทุกที่ละค่ะเพียงแต่ว่าสภาพอากาศมันอาจจะเย็นไปนิดนึงนะคะ อิ่มค่ะ พูดจนอิ่ม คลิปนี้ก็ ประมาณเกือบหกนาทีเลยนะทุกคนอ่ะโชว์กะเพราอีกทีหนึ่งนะก่อนไปนี่ค่ะทุกคนเป็นกะเพราฝีมือเมย์เองนะ ยังไงนะคะคนไหนที่ดูคลิปนี้จบนะคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะว่าวันนี้คุณได้อะไรกินกันนะคะแล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะแล้วก็ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะเมย์ชอบอ่านคอมเมนต์แล้วก็ขอตัวกินให้หมดก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะสวัสดี